สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำนายฝันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นของคนที่นอนหลับและฝันเห็นกริชนะครับ มารอชมกันว่าจะมีความหมายว่ายังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไปชมคลิปกันเลยครับ สำหรับใครที่นอนหลับและฝันเห็นกริชหรือมีดที่มีสองคม จะมีการทำนายว่า มีโอกาสที่จะหมดเคราะห์ อาการป่วยที่มีจะหายไปโดยไว หรือถ้ามีคดีความขึ้นศาลอยู่ ก็มีโอกาสจะชนะมากขึ้น มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างนะครับ เลขเด่นคือเลข 1 เลขรองคือเลข 0 ส่วนเลขนำโชคคือ 10 11 14 110 114 410 สำหรับการทำนายทายทักเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค ควรเล่นแต่พอประมาณ ไม่ให้เดือดร้อนครอบครัวและเงินในกระเป๋านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ